ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุขคนครับนี่ครับหาตอนนกเขาอีกแล้วครับพี่น้อง ขึ้นเดือนมีนาแล้วครับห่อนคักเลยครับ สายมานี่ใส่บ่ได้เลย ห่อนครับ นี่ก็มาคือเก่าครับพี่น้อง มักพญาใส่ขนครับหน้าขี้ครับ สอมไปเรื่อยครับหามีสนามแข่งอีก บ่มีก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ซ้อมไปเรื่อยๆเลยครับ ปักบ่วงแล้วครับพี่น้อง นี่ครับปักบ่วงไว้แล้วครับนี่ปักบ่วงนี้ครับสิเอานกไว้นี่นะครับ นี่ไกลบ้านเขาครับ ผมนึงยินนกมันเฮ็ดอยู่กกบกพุ่นครับ เดี๋ยวกกอยู่ข้าแล้วนี่ว่าสิใส่อยู่พุ่นมันมีคนเอางัวมาเลี้ยงอยู่ครับ นะครับ คนอยู่ครับเลยไปใส่บ่ได้ครับ ต้องมาใส่บ่นี้นะครับ เดี๋ยวปล่อยนกกันครับพี่น้อง โอ้แกนคักเลย สิบ่ลงครับพี่น้อง อืม บ่บินเลยครับ นาคีครับจัดให้ครับพี่น้อง ปิดเกมเร็วเลยครับ หลุดครับพี่น้อง โอ้ยหนอ ไปกำลังสิจับครับพี่น้องหลุดครับ โอ้ย บ่เป็นหยังครับหน้าที่ติดนิ้วมันครับ นักขี้ขันมาจักค่ำครับ บินมาก็กกนี่ ผมก็อยู่บนรถนี่ครับไก่นี่ครับลงเลยครับ แต่ว่าหลุดครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวจังต่อตัวใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าบ่หมานครับพี่น้องรุดครับ ธรรมดาแล้วครับมีได้มีรุดครับผม เดี๋ยวใหญ่บอนนะครับพี่น้อง นี่ครับเห็นสาเหตุแล้วครับพี่น้องว่าเป็นหยังมันคือรุดครับ ห่วงครับรุดครับ หลุดออกไปเลยครับพี่น้อง เพราะว่าเอามันคือหลุดเนาะวะบ่วงนี่ก็ว่าได้เฉลยหลายแล้วครับนี่ เป็นเอ็นเบอร์สิบห้าครับ กำลังเก็บครับพี่น้อง ยี่สิบห้าลักครับ ครับ นาคีครับรุดครับเบอร์นี้ สาเหตุก็คือ ห่วงนี่รุดครับอาทีนี่บอดี้ปานไหนครับ ต้องไปใส่ห่วงไหมครับพี่น้องนี่ โอ้เสียดายครับต่อวันนี้ครับนกยูกกนี่ครับ ถึงกับติดทางเลยครับแต่มันการลงครับผมก็หลีอยู่บอนนี้พอดีนี่ขางรถนี่ครับ ตัวมันหายมันลงอยู่บอนไหนมันก็ลงแล้วครับ เอาครับมื้อนี้ก็ถือว่าบ่หมานครับพี่น้อง เดี๋ยวจังจัดกันไหมครับพี่น้องครับครับขอบคุณครับผม